อยู่คนไทยนี่ติ
ได้บ่พอทำเพิง เห็นแล้วบ่นี่
สิได้หรือบ่ได้
แกง ผักหวานใส่ไข่มดแดงนะพี่น้องเนาะใส่อันนี้น้ำน้อยหนึงใส่ไข่น้ำน้อยหนึง แย่ก็ได้ พี่น้องเอ้ยจุดหมายปลายทางเฮาบ่แม่นของคอยแล้วพี่น้องเอ้ย อยากกินอาหารหายาก มันก็เป็นอาหารสันสูงเด้อล่ะไข่มดแดงเนาะ ตากแดด <laughs> พอแต่มันได้นะเมื่อยก็อดเอานะคุ้มค่านะ ได้พอพอทำเพิง เห็นแล้วบ่นี่ นี่บ่นี่โอ้เจออีกแล้ว โอ้ตัวสูงเนาะ โอ้ระวังระวังสิออกตกลงกลางบ่ล่ะ ไปนั่งถ่ายฟังผลเด้อ ไม่น้อง น้องปลา บรรยากาศดีดีไว้แถวนี้ เมื่อในปลามันบ่อน พูดไทยก็ไม่ได้ปลามันบ่อนปลามันบ่อน ปลาธรรมศาสตร์ ดิมดิมรอบๆ อันนั้นเป็นยังเขาตีเด้อสาว โอ้ก็เห็ดหน้าแซงเห็ดหน้านี่ชุ่มเบิ่งพี่น้องเอ้ยไข่ ขาวขาวพุ่นน่ะ
ทายเอาคนแย่ในตี้ล่ะคนนี้
เบิ่งไข่นี่ก่อนสะอ้อนไข่มดแดงเฮ้ย ฝนฝนฝน
คนแย่นี่เอะทาก
พี่น้องไข่
โยดหึมๆเด้
ให้พี่น้อง
การแย่มาสี่ห้าหกหั่งเนาะ หกหั่งบ่ได้หาหั่ง เสือกเข้ามาพี่น้องเบิ่งได้หั่นเอามือเศร้าเข้ามาเบิ่งตอนมันไข่มันน่ะ เย้ คืออยู่คืออยู่ เสือกเข้ามาโอ้
เอาแม่มันนับมันจังแซ่บ
ชิบบ้างชิบบ้างแซ่บบ้าง
บ่นะสิบ
<laughs> ให้คนแย่หันชิบเบิ่ง ชิบบ้างนะสาวโอ้ยหู
บ่อยากซ้ำ แย่เมื่อยแล้ว
สุดยอดดีเด้อพี่น้องเนาะได้ได้ดีบ่อยากมานะแต่มืออาชีพยังว่าล่ะ ยังว่าแล้วแต่มืออาชีพ
มีไข่มดแดงขายเนาะอยู่บ้าน
อยากไปแดงขายอยู่หงซบหนาวเนี่ยไปแดงขาย อันนี้หมอลำลำฮะเด้ หมอลำลำฮะแม่นบ่
เหยียบแมงซ้อนขาดว่า
จะให้สอดขายอยู่บ้าน อาชีพไม่แต่อาชีพแม่ค้าเนาะหลังจากเขาแย่ได้เนาะพี่น้องเนาะเขาไหลลายสมควรเนาะสิไปแกงมาก่อยพอกินพออยากแล้วก็สิเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อันเมื่อเฮ็ด ก่อยเฮ็ด แกงใส่ผักหวานแซ่บๆกันพี่น้องไอ้ผักหวานผักหวานพี่น้องผักหวาน สิแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงพี่น้อง ไข่มดแดง บ่ไข่มดแดง นี่ มาเบิ่งขั้นตอนนะพี่น้องเนาะแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงจังซี่ แล้วเราก็ใส่ผักอีตูนำพี่น้องใส่ผักอีตู แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง จุดจาดจุดจาดเกียมเสิร์ฟมาพี่น้องหอยหอยหอยสิต้มหอยสู่กินเด้อบัดนี้เด้อแกงไข่มดแดงแล้วก็ต้มหอยนำ เริ่มต้นเลยเอาน้ำใส่ เต็มหม้อจะดูเด้อพี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอดถ้าเฮ็ดถ้าเบิ่งเด้อสิตำแจ่วส้มเด้อบัดนี้ เสร็จแล้วพี่น้องเสร็จแล้วนี่คือต้มบักหอยเนาะอันนี้ก็แจ่วกินกับต้มบักหอย อันนี้คือ แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงนะพี่น้องเนาะใส่อันนี้น้ำน้อยหนึ่งใส่ไข่น้ำน้อยหนึ่งแหย่ก็บ่ได้หลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะมันแดดหลายมากินกันเด้อบัดทีนี้
อืม เราก็บอกเห็น ผีนี่ แกงไก่มันคือใส่ไข่มดแดง ผีนี่ อืม อืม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  อืม อืม
มันออกมาจากมันออก มันจะหลายปะ
อ๋อมันของหนักอย่างที่มันเขาเกิดอย่างนี้
เออ